สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกันที่ธนกรฟาร์มนะครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาอัปเดตดูคอกเต่าชูคาต้านะครับหลังจากที่ให้ช่างเข้ามาดำเนินการปรับเปลี่ยนจากเล้าหมูมาเป็นเล้ามาเป็นคอกเต่านะครับเพื่อนๆตอนนี้เสร็จสมบูรณ์ขนาดไหนแต่ที่แน่ๆตอนนี้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับเพื่อนๆยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาดูคอกเต่านะครับที่ฟาร์มของเราว่า สร้างออกมาแล้วเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงบ้างแล้วก็เต่าอยู่กันแบบไหนนะครับเพื่อนๆครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันครับตามมาเลยครับ นี่เลยนะครับเพื่อนๆ เต่าชูคาต้าที่ฟาร์มของเรานะครับห้องแรกนะครับ มีชูคาต้าทั้งหมดห้าตัว ห้องอชุดนี้ผมทำไว้เพื่อ ที่จะให้พ่อแม่พันธุ์นะครับอยู่อาศัยแล้วก็วางไข่ แต่เราก็จะมีช่วงเวลานะครับนำเต่าที่อยู่ด้านในเนี่ยออกไปในพื้นที่ outdoor ครับเพื่อนๆที่ตรงกลางสวนมะพร้าว ตอนนี้เต่าชุดนี้ ตอนเช้าตอนนี้ สิบโมงครับนอนอาบแดดอยู่ รับแสง ยู วี บี ยู วี เอ นะครับเพื่อให้กระดองเต่าเนี่ยแข็งแรงแล้วก็เต่าก็ได้แสงในการสังเคราะห์นะครับ เพื่อที่จะให้ระบบขับถ่ายสมบูรณ์นะครับเพื่อนๆห้องที่สอง ก็จะเหมือนกันเลยนะครับเพื่อนๆรูปแบบห้องเนี่ยผมทำไว้เหมือนกันเลยด้านหลังก็จะมีบ่อทราย สำหรับให้แม่พันธุ์นะครับ แม่พันธุ์พ่อพันธุ์เนี่ยไปเดินเล่นแล้วก็แม่พันธุ์เนี่ยขุดหลุมวางไข่นะครับ ส่วนด้านข้างนี้ขนาด ศูนย์จุดแปดคูณหนึ่ง เมตรก็จะเป็นบ่อน้ำให้เต่า ได้ลงเล่นนะครับขับถ่ายแล้วก็ดื่มกิน ตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆ รูปแบบห้องทั้งหมดนะครับโซนด้าน ซ้ายมือนี้ก็จะเป็นรูปแบบเดียวกันเลยนะครับเพื่อนๆก็คือมีลานกว้างนะครับส่วนอาหารวางตรงกลางแบบนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมก็จะห้อย หาตะกร้ามาห้อยนะครับเพื่อให้เต่าเนี่ยเข้ากินได้อย่างง่ายดายแล้วก็ป้องกันไม่ให้เต่าเนี่ยทับอาหาร ตอนนี้สองตัวนี้ผู้เมียนะครับ นอนอาบแดดอยู่เลยนะครับ ด้านนี้มีทั้งหมดหกห้องนะครับเพื่อนๆรูปแบบเดียวกันเลย ตอนนี้งานช่างประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไม่เรียบร้อย ส่วนช่องแสงที่ เปิดนะครับกระเบื้องรอนคู่เนี่ย ต่อไปเดี๋ยวผมจะออกแบบให้สามารถที่จะสไลด์ขึ้นลงได้นะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ย ในช่วงฤดูฝน บานนี้ก็จะถูกปิดนะครับแต่ก็จะเป็น ตัวสไลด์ที่โปร่งแสงนะครับเพื่อนๆที่ออกแบบไว้ ถ้าไม่มีฝน ก็เป็นสถานะเปิดแบบนี้ไว้ตลอดนะครับเพื่อให้แสงเนี่ยลงถึงพื้น ให้เต่าของเราได้รับแสง ยู วี เอ ยู วี บี นะครับเพื่อนๆ ครับ ประมาณนี้ครับ ส่วน อีกด้านหนึ่งนะครับเพื่อนๆด้านนี้ นะครับห้องนี้ก็ยังไม่ได้กั้นด้านหน้านะครับ แต่รูปแบบเหมือนกัน นะครับ ออกแบบไว้เพื่อที่จะเอาเต่าเล็ก ที่เราอนุบาลไว้ที่ร้านนะครับมาปล่อยไว้ในห้องนี้ นะครับให้ได้ไซส์ได้ขนาด สลับกับเอาไปปล่อยในพื้นที่ outdoor นะครับที่อยู่ด้านด้านนอกสวนมะพร้าว นะครับ ด้านท้ายตรงนู้นนะครับเพื่อนๆด้านท้ายตรงนู้นเนี่ยก็จะเป็นบ่อน้ำนะครับ ห้องนี้มีเต่ารุ่นนะครับขนาด สิบสอง สิบสาม นิ้วเนี่ยสี่ตัว กำลังนอนตากแดดกันอยู่เลยนะครับ เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ก็จะเห็นว่าที่ผมออกแบบไว้นะครับมีอยู่ สองอย่างด้วยกัน ก็คือด้านนี้ก็จะเป็นห้องผสมสำหรับพ่อแม่พันธุ์ ไว้อยู่อาศัย แล้วก็ออกไข่นะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น ห้องขุน หลังจากที่อนุบาลเต่าเล็กจากหน้าร้านนะครับก็จะเอามาไว้ในห้องนี้ ทุกห้องก็จะได้ ออกไปสัมผัสกับพื้นที่ outdoor ด้านนอกนะครับเพื่อนๆในสวนมะพร้าว แต่ ก็ยังอยู่ในระหว่างการดำเนินการจัดทำนะครับ โอเคครับเพื่อนๆคลิปนี้อัปเดต ฟาร์มเต่าชูคาต้าที่ธนกรฟาร์มให้เพื่อนๆได้ ได้ดูนะครับ จากลากันด้วยคลิปเต่าชูคาต้าตัวน้อยๆที่อยู่หน้าร้านนะครับเพื่อนๆ โอเคครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ